สวัสดีทุกคนค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปในช่องน้าหมอpayakorn กันนะและได้ช่วยสนับสนุนช่องนะโดยการไม่ได้กดข้ามโฆษณากันนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนตุลาคมเป็นของชาวราศีกันย์ การดูดวงก็เป็นการดูแบบภาพรวมไม่ได้เป็นการดูส่วนตัว จะทำให้บางคนก็ตรงบางคนก็ไม่ตรงนะคะ และในการที่เตือนสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปกังวลกัน เพราะว่าทุกคนนะยังมีดวงดาวในพื้นชะตาเดิมอยู่อีก การเตือนให้ถือเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าดีกว่าค่ะ ทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน ก็ขอแนะนำหลักธรรมะ เช่น หลักพรหมวิหารสี่ หลักทิบาทสี่ มรรคมีองค์แปดเนี่ย หรือหลักธรรมะที่ทุกคนเคยได้ยินกันนะคะ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาและความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราดูว่าเดือนตุลาคมชาวราศีกันเป็นยังไงกันบ้าง เราจะไปที่เรือนกัมมะก่อน เพราะว่าในเรือนกัมมะเนี่ย เมื่อวันที่ เก้า กันยายนเนี่ย ดาวเกตเนี่ยย้ายไปที่เรือนกัมมะของคุณ เลยมองว่าตรงจุดเนี้ยจะบอกว่าบางคนน่ะอาจจะได้งานโดยที่ไม่คาดคิดก็ได้สำหรับคนที่ว่างงานนะต้องบอกเงี้ยอาจจะได้งานที่ไม่คาดคิด หรือบางคนที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยอาจจะได้งานพิเศษอะไรเข้ามาอีกก็ได้ และบางเคสเนี่ยอาจจะไปขอพรเกี่ยวกับอขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของงาน อันนี้ก็จะมีบางเคสที่ได้ บางเคสก็อาจจะไม่ได้นะ เพราะอยู่ที่บุญคุณสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนั้นหรือเปล่า แล้วก็บางคนก็อาจจะได้ทำงานเกี่ยวกับเนื้องานของคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย บางเคสเองก็จะได้ทำงานเก่าๆที่เคยทำเนี่ยได้กลับมาทำอีก บางเคสก็อาจจะมีการมีความวิตกกังวลบ้างเกี่ยวกับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ในเรื่องของงาน เช่นอาจจะมีนวัตกรรมใหม่ๆอะไรที่ต้องมาใช้ในเกี่ยวกับการงานของคุณเนี่ยก็มีความวิตกกังวลว่ากลัวว่าเราจะใช้ไม่ได้นะ ทุกอย่างอยู่ที่การเรียนรู้ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด ก็พยายามตั้งใจเรียนรู้เก็บรายละเอียดให้ดีๆกันค่ะ ส่วนว่าการงานเนี่ยสมมติว่าถ้ามีคนบางคนอยากแค่เบื่องานหรืออยากจะออกแบบมีเงินก้อนและจะออกมาจากงานจะมาทำธุรกิจอะไรเงี้ยนะแนะนำว่าให้ไปดูดวงก่อน เพราะว่าเราจะมีดวงที่ทำธุรกิจเองไหม ถ้ามีก็ทำได้ แต่ให้ดูเรื่องของบริวารแล้วก็หุ้นส่วน แต่ถ้าใครมาดูดวงแล้วว่าไม่สามารถทำธุรกิจเองได้เนี่ย ให้นำเงินก้อนนี้ไปซื้อเป็นพันธบัตรสลากกองทุนรวม ออมทองก็ได้ ทุกการลงทุนเนี่ยคุณต้องศึกษารายละเอียดกันให้ดีๆนะคะ ไม่แนะนำให้ไปออกเงินกู้ แล้วก็ทำงานอยู่ที่เก่า แล้วพอวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนเนี่ยเรามาดูว่าดาวศุกร์ก็ย้ายที่ราศีสิงห์ ดูตรงจุดเนี้ย บางคนนะมีเกณฑ์ให้เสียเงินโดยไม่คาดคิด และบางคนเองเนี่ยก็จะได้เงินแบบลับๆ อันนี้ แบบไม่เปิดเผยอะบอกให้ใคร รู้ก็ไม่ได้ แล้วบางเคสเนี่ยช่วงนี้นะที่ดาวศุกร์อยู่ตำแหน่งเนี้ยควรที่ทำอะไรที่ปิดทองหลังพระอดี เหมือนกับ อย่าทำอะไรที่เอิกเกริกหรือทำอะไรเงียบๆเงี้ยและบางอย่างถ้าเราไว้วานคนอื่นเขาช่วยเหลือได้เนี่ย สิ่งนั้นก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกัน เหมือนบางทีแบบถ้างานเรามีมาแบบพร้อมๆกันหลายๆอย่างเราทำคนเดียวไม่ไหวหรอกเราก็ต้องให้คนอื่นช่วยนะคะจะประสบความสำเร็จเหมือนกัน แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของก็ได้นะ ให้ระวังเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยก็อาจจะ เขาเรียกว่าไม่ได้สนับสนุนเราก็มีนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะเพราะว่าในเรือนวินาศเนี่ยมันก็เป็นเป็นเป็นตำแหน่งที่สนับสนุนเราด้วยเป็นตำแหน่งที่เป็นอุปสรรคกับเราด้วยอันนี้ก็ต้องระวังนะ ของแต่ละคน ทีนี้ก็ดูดาวอังคารบ้างดาวอังคารน่ะจะมาอยู่ที่ ราศีตุล มองว่าในช่วงนี้ดาวอังคารเป็นดาวตัวแทนของ เอ่อเรือนสหัชชะกับมรณะเลยมองว่าช่วงนี้มาอยู่ในเรือนกระดุมพระ เพื่อนฝูงคุณคนรอบตัวคุณเองน่ะจะมารบกวนเรื่องทรัพย์สิน อาจจะมายืมของคุณก็ได้หรือบางคนก็มายืมเงินก็ได้บางคนก็อาจจะให้มาช่วยค้ำประกันก็ได้นะอันนี้ต้องระวังให้ไปดูหน้างานของแต่ละคนว่าเป็นเรื่องอะไรแล้วก็ทุกคนก็ต้องไปพิจารณากันเอง ว่า จะไว้ใจกันได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็บางคนน่ะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีจะได้เงินจากการนำเข้าส่งออกหรือคนที่การค้าขายกับต่างประเทศน่ะก็จะมีเงินเข้ามา บางเคสน่ะจะได้จากการรักษาพยาบาล หรือบางคนคิดว่า อาจจะได้ว่า ถ้าใครที่มีก็เป็นเจ้าหนี้ใครอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้คุณอาจจะได้เงินจากลูกหนี้เก่าๆของคุณก็ได้นะ อันนี้ก็ไปดูกันนะคะ และทีนี้พอไปที่ดาวพุธมั่งดาวพุธน่ะวันที่สิบห้าตุลาคมจะอยู่ที่ ราศีตุลในเรือนกระดุมพระ ก็บอกว่าตัวคุณน่ะจะมีความขยันในการหาทรัพย์สิน ขยันหาเงินหาทองให้เพิ่มพูนมากขึ้น แล้วเราเรามองว่าแล้วก็ดาวพุธก็เป็นดาวตัวแทนของการงานของคุณเอง ทำที่ว่างานของคุณน่ะ ที่ทำอยู่เนี่ยจะเกิดรายได้ ก็เกิดจากอะไร อันนี้ก็ต้องไปดูหน้างานของแต่ละคนว่าเกิดจากอะไรแต่ว่ามองแล้วน่าจะเป็นเรื่องของมาจากการใช้คำพูดการเจรจานะส่วนใหญ่นะไม่รู้ว่าทำอาชีพอะไรกันนะคะ แต่มองจุดว่าถ้าดาวพุธ ย้ายมาที่ราศีตุลเนี่ยแล้วมาเจอกับดาวอังคารเนี่ยให้ระวังนิดนึงเรื่องคำพูดของเรา ถ้ารู้จังหวะของดวงดาวแล้วว่าอืมประมาณเดือนเนี้ย ช่วงที่ดาวพุธย้ายเนี่ยตั้งแต่สิบห้าตุลาไปจนถึง สิบห้า มาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งช่วงเดือนหนึ่งให้ระวังเรื่องของคำพูดเรื่องเอกสารด้วยนะคะ แล้วนี้มาดูที่ดาวอาทิตย์บ้างวันที่สิบแปดตุลาคมเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยก็จะย้ายมาอยู่ที่เรือนการเงินคุณเหมือนกัน เอ่อและตรงจุดนี้เราว่า คุณอะ ถ้าดาวอาทิตย์ย้ายมาปุ๊บคุณจะมีเกณฑ์ก็ได้เสียหายในเรื่องของเงินทอง อันนี้จะเสียหายยังไงต้องไปดูหน้างานของแต่ละคนก็คือถ้าดาวอาทิตย์ย้ายปุ๊บให้ระวังในเรื่องการเงินการทองอะไรนะ จ่ายอะไรไปจดไว้ แล้วก็เวลาเราไปซื้ออะไร เราเองก็ต้อง ต้องขอใบเสร็จมานะ บางทีอ่ะ เราไม่เสร็จเดี๋ยวเขาบอก ประมาณเหมือนคุณยังไม่จ่ายเงินอะไรมาเนี่ยเอาดูให้เรียบร้อยเช็คกันให้ละเอียดเรื่องเอกสารทั้งหลาย บางคนน่ะ ก็จะได้เงินมาเพียงส่วนเดียวได้เงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอันนี้ก็มองว่าเอ่อสมมติว่าอืมสมมติว่าถ้าคุณขายสินค้าบางอย่างสินค้าคุณน่ะสมมติ ตีราคาสักร้อยหนึ่งแต่พอดีของคุณเนี่ย เหมือนกับมีตำหนิมันไม่สวยคุณก็อาจจะลดราคาเหลือประมาณลงไปส่วนหนึ่งก็คุณก็ยังได้อยู่ใช่ไหมคะอันเนี้ยยกคลิปตัวอย่างให้ฟัง แล้วก็ช่วงนี้ใครมาชวนลงทุนอะไรงดการลงทุนไปก่อน ไม่ต้องไปลงทุนอะไร แล้วทีนี้เรื่องว่าเรื่องของการเงินน่ะ ช่วงที่มีจังหวะที่มีเงินอะไรเข้ามามากๆเนี่ยนะอยากทุกคนเนี่ยเก็บไว้ส่วนหนึ่งก่อนเลยนะ แล้วก็ใช้จ่ายกันอย่างให้ประหยัด เพราะว่าบางทีอ่ะ ถ้าในเขาเรียกว่า ถ้าเรื่องการเงินเนี่ยมีเรื่องดีๆเข้ามาเนี่ยเงินก็จะคล่องตัวสภาพการเงินคล่องตัวบางทีเราเพลินอะจ่ายเพลินพอหันมาทีเอ้า เงินฉันไปไหนแล้วเนี่ย เนี่ยการจ่ายของเราอะต้องบริหารให้ดีจดไว้เลยว่าวันนี้เราจ่ายอะไรไปบ้างแล้วเราคุณจะเห็นว่า เราใช้เงินเกินหรือเปล่าเกินตัวหรือเปล่าอันนี้ก็ฝากไว้นะ ทีนี้เรื่องของดาวพฤหัสบดีบ้างดาวพฤหัสบดีเนี่ย อืม เป็นดาวเจ้าเรือนของพันธุกปัตตนิ ในตั้งแต่วันที่อะไรยี่สิบเก้าสิงหามาเนี่ย จนถึง เก้ามกราเนี่ย พฤหัสบดีพักองศา เลยมองช่วงนี้ว่าใครที่แบบ ไม่ค่อยได้เจอเขาเรียกนะ อ่า อยู่ห่างจากแม่ญาติพี่น้องอะไรเนี่ย ช่วงนี้ที่ดาวพักองศาก็ไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่กัน อ่าแล้วก็บางคนอาจจะมีการรถหรือบ้านอาจจะมีการซ่อมแซมได้นะทีนี้ทุกอย่างมันจะช้า จะไม่ได้เป็นเขาเรียกว่า เอ่อ อย่างเช่นยกตัวอย่างฟังรถบ้านถ้ามีการซ่อมอ่ะ บางทีแบบถ้าว่านะซ่อมแซมแบบอาทิตย์นึงเสร็จ บางทีอาจจะช้านะ เพราะว่า จะไม่ได้ตามที่เราตั้งใจไว้ แล้วก็มองว่าถ้าทุกอย่างจะเร็วขึ้นหรือจะดำเนินการได้ปกติก็ต่อเมื่อ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเดินหน้าคือวันที่เก้ามกราคมไปแล้วทุกอย่างจะเดินหน้า อันนี้ก็ต้องไปดูในหน้างานของแต่ละคนนะ และทีนี้มันก็เป็นเรื่องของ อ่า ดาวปัตตนิด้วย ก็เลยมองว่าช่วงนี้ที่ดาวพระอุษาคู่ครองคุณก็ยังไปมาหา ก็คือคู่ครองคุณเองก็ยังได้เจอหน้ากันบ่อย เดี๋ยวพอ ดาวพฤหัสบดีเดินหน้าเก้ามกราคมแล้วเนี่ย คู่ครองคุณมีเกณฑ์เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน บางคนก็มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องดูหน้างานของแต่ละคนว่าเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรนะ แล้วก็คู่ครองคุณจะไม่สบาย อันนี้ก็ต้องระวังด้วยว่า ถ้าคู่ครองไม่สบายเนี่ยก็ต้องไปดูแลกันให้ดี เลยมองว่าคนที่มีคู่ คนมีแฟนกัน คนที่มีแฟนกันนะแล้วก็คนที่คุยกันเนี่ย ให้ระวัง จังหวะที่แบบที่ ช่วงเนี้ยก็คือยังอยู่กันอะไรกันดี บางทีก็อาจจะ ก็ได้นะ คุยกันเนี่ย บางทีความคิดเห็นไม่เหมือนกัน หรืออีกฝั่งหนึ่งไม่สบายเนี่ย ฝั่งที่คนไม่สบายเนี่ยก็อาจจะหงุดหงิดง่าย หรืออาจจะทำให้มีปากเสียงกันบ้าง อันเนี้ยเราต้องเข้าใจคนที่เขาไม่สบายนะ คุณก็ต้องใจเย็นๆ อีกฝั่งหนึ่งใจเย็นๆ ก็ดูแลกันไป ปัญหาต่างๆเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้น ส่วนคนโสดอ่ะ ถ้ามีคนเข้ามาคุย พูดก่อนนะ ถ้ามีคนเข้ามาคุยเนี่ย คุยกันไปก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อน เพราะมองว่าเดี๋ยว ดาวราหูย้ายไปอยู่ ตำแหน่งปัตตนิคุณเนี่ย ช่วงเนี้ยปีครึ่งอะนะ ไม่แนะนำเลยว่า อย่า อย่าเพิ่งไป อ่า มีแฟนเลย อย่าเพิ่งคบกันเป็นแฟน เพราะเดี๋ยวจะไปเจอคนที่ อ่า เขาเรียกนะ คน ขี้หึง ทีเนี้ย มันก็หลายๆอย่าง แล้วคนที่เข้ามาคนนี้อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกนะ ดาวพระราหูอะ มองว่า จะเป็นคนที่ ชอบเล่นการพนันกันหรือเปล่า หรือ อันนี้ความคิดนะนะ เพราะว่าว่าพระราหูก็เกี่ยวข้องกับ การพนันก็ได้ หรือคนที่ทำ คือว่า อันนี้คือให้สำหรับคนโสดอ่ะ อย่าเพิ่งตัดสินใจเลือกใครเป็นแฟนดีกว่านะ ให้ดูกันให้ดีๆ ก็ดูตามหน้างานของแต่ละคน เพราะน้านี่พูดจากการดูที่ดวงดาว เพราะน้าไม่ได้อยู่ในการ แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดคนโสด คนที่ จะตัดสินใจอ่ะใช้ชีวิตคู่อ่ะ ให้ดู องค์ประกอบหลายอย่างเลยนะ ครอบครัวคุณ ครอบครัวเขา ต่างชาติต่างศาสนาไหม เพราะว่าแต่ละศาสนาก็มีข้อจำกัดเขาอยู่แล้ว นิสัย ไลฟ์สไตล์ คนสองคนไปด้วยกันหรือเปล่า คนที่หาคู่ผ่านแอปก็ต้องระวังให้ดี แล้วสำหรับเคสที่ผิดหวังเรื่องความรักมาโดยตลอดเนี่ย นะขอแนะนำว่าไปดูดวง แล้วไปดูว่าดวงเราเนี่ยในพื้นชะตาเดิมเนี่ยความรักก็ดีไหม ถ้าดีก็มีไป แต่ถ้าไม่ดีเนี่ยบอกตามตรงเลยว่า อะไรนะ ไปโฟกัสเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน การเลี้ยงดูพ่อแม่ แล้วพัฒนาเรื่องการงานให้เราเจริญก้าวหน้า หาเงินได้เยอะๆ คุณไปเที่ยวไหนได้เลย ไม่ต้องมีใครตามหึงหวงคุณ และอีกอย่างหนึ่ง คุณไม่ต้องไปเปย์เงินให้กับใครเขา เพราะสายเปย์นะ เห็นส่วนใหญ่เนี่ยนะ ผิดหวังทั้งนั้นเลย มีส่วนน้อยที่สมหวัง แล้วก็กลับมารักตัวเอง ตัวเองให้ดี พัฒนาตัวเองให้ดีนะ ถึงเราไม่มีแฟน เราก็มีความสุขได้ เพราะเรารักตัวเองใช่ไหม อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันค่ะ ทีนี้กลับมาที่ดาวราหูแล้วละ หนึ่งถึงสิบเจ็ด ตุลาเนี่ย ดาวราหูอยู่ตำแหน่งเนี้ยมาปีครึ่งนะเลยมองว่าคุณก็ถือว่าเขาเรียกนะ อุปสรรคเขาเรียกว่าศัตรูทั้งหลายจะหมดไป ศัตรูเนี่ยแพ้ภัย ก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ แต่ สิบเจ็ด ตุลาถึง สี่ พฤษภาคมเนี่ย ดาวราหูจะย้ายมาที่ราศีมีน แล้ว ได้เกณฑ์พินทุบาท ตามหลักโหราศาสตร์ไทย เกณฑ์พินทุบาทคืออะไร เป็นจังหวะเรียกว่าเป็นที่ดวงดาวอ่ะอยู่ในจังหวะที่ไม่ดีดีกว่า แต่อยู่ในนี้คือปีครึ่ง เป็นดาวอริมาอยู่ในเรือนปัตตานีของคุณ ปัตตานีก็มองได้ว่าในเรื่องของ คู่ครองคุณเอง หุ้นส่วน แล้วก็หุ้นก็ได้ ส่วนตัวน้ามองว่าอริเนี่ย น่าจะมา น่าปัญหาต่างๆ น่าจะมาจากคนอื่นมา อยู่ที่ตัวคู่ครองคุณก็ได้นะ หรือเขาเรียกว่า โรคภัยไข้เจ็บ ก็ได้ แล้วก็ หรือโรคประจำตัวที่เคยเป็น อาจจะกลับมาเป็นอีกก็ได้ คือณตรงเนี้ย ให้เราก็ให้ดูว่าหน้างานของแต่ละคนเป็นเรื่องอะไร แล้วก็ขอถ้ามันมีปัญหาจริงๆ ก็พยายาม ใจเย็น ตั้งสติ แก้ไขปัญหาให้ได้นะคะ ก็ อยากให้คือ ผ่านแค่ผ่านพ้นกันไปให้ดีแล้วกัน คือสมมติว่าสมมตินะ สำหรับคนที่ ใครที่มีคู่ครองแล้วอะ ที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วเนี่ย อันเนี้ยถ้ามีปัญหาเรื่อง ความรักนะ คุณกลับไปคิดนะว่า ทำไมคุณเลือกผู้หญิงผู้ชายคนนี้มาแต่งงาน อันเนี้ยลองกลับ ไปคิดดูทบทวนดูนะคะ อย่างน้อยผู้หญิงคนเนี้ย เขาต้องมีผู้หญิงผู้ชายคนเนี้ยต้องต้องมีอะไรดีอ่ะทุนคุณถึงเลือกเขามาแต่งงานด้วย อันนี้นะฝากไว้นะ แต่คนอื่นอาจจะเป็นปัญหาอะไร อาจจะเป็นหาเรื่องของการเงินก็ได้ ทีนี้เป็นเรื่องการปัญหาการเงินเนี่ย ก็ต้อง เตรียมความพร้อมเลยปีครึ่งเนี่ย ถ้ามีคิดว่ามีแนวโน้มว่าจะเกิดเรื่องปัญหาเรื่องการเงินเรื่องการเงินแล้วนะ เรามีครอบครัวแต่งงานครอบครัวมานั่งคุยกันว่าเนี่ยปีนี้จังหวะนี้จะเป็นอย่างนี้นะ อ่า เราจะมีไงวิธีแก้ไขกันยังไง แต่บางคนอ่ะสำหรับดวงบางคนนะ ถ้าเขามีมีลูกด้วยเนี่ย บางทีดวงลูกเขาอ่ะก็จะเกื้อหนุนตัวเขาด้วยนะ ต้องบอกเป็นบางเคสนะคะ แล้วก็ แล้วถ้าอย่างตัวคุณนะดูแลพ่อแม่คุณดีเนี่ย ผลบุญกุศลที่คุณน่ะดูแลพ่อแม่อาจจะช่วยคุณเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆได้ รวมถึงการทำบุญของ แต่ละคนด้วย อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับทุกคน ทีนี้เราก็ดูอีกอันหนึ่ง ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะ มาอยู่ในเรือน อริ เอ่อ เลยมองว่า บุตรบริวารของคุณเนี่ย รวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วยนะ อ่า จะสร้างปัญหาคุณได้ หรือบุตรบริวารคุณน่ะไม่ค่อยมีความผูกพันกับตัวคุณ บางเคสอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน แต่ช่วงดาวที่ดาวเสาร์พักองศา อ่า เขาเรียกว่านะ เขาอาจจะไม่ได้ไปสร้างปัญหาคุณมากมายก็ได้นะคะ คือพักไปตามดวงดาวอ่ะ แล้วก็ สุขภาพก็คงไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่เดี๋ยว ยี่สิบสี่ ตุลาคมดาวเสาร์เดินหน้านะคะ อันเนี้ยก็ให้เตรียมปัญหาในเรื่องของบุตรบริวารเรื่องสัตว์เลี้ยงกันไว้ด้วยนะ เผื่อเขาอาจจะ ไปกัดใครได้อะไรนะก็คือถ้าเราเป็นสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย พยายามให้เขาอยู่ในที่ของเรา อย่าให้ออกไปข้างนอก ก็ ดูแลกันให้ดีๆแล้วกันนะคะ ทีนี้มองเรื่องของ อีกอย่างหนึ่ง อย่าลืมว่า ตัวคุณน่ะมีดาวมฤตยูอยู่ เจ็ดปีนะคะ มฤตยูเนี่ยอยู่ใน เรือนสุภะเลยมองว่า บางเคสเนี่ย อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศก็ได้นะ ไปกับผู้หลักผู้ใหญ่เอง และบางเคสก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ รวมถึงบางคนก็อาจจะมีการได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน มาก็ได้ หรือบางคนก็อาจจะก็ได้นะ มีการติดต่อการค้าขายจากต่างประเทศก็ได้นะคะ อันนี้ดูนะ ทั้งภายในภายในเจ็ดปีเนี้ย จะ ว่า จะดีมากน้อยเพียงใดเนี่ย อยู่ที่บุญกุศลของแต่ละคนทำมาด้วยนะ ถ้าถ้าจะยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมุติว่าสุภาพอย่างเงี้ย การคุณไปท่องเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีอ่ะเอกสารบางคนน่ะก็จะผ่าน บางคนก็อาจจะไม่ผ่านได้นะ อันนี้ก็ไปดูตามหน้างานของแต่ละคน ทีนี้เรื่องของสุขภาพบ้าง ก็ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ น่อง หน้าแข้ง โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยู สายตา ความดัน หัวใจ โรคลมทุกชนิด โรคภูมิแพ้ ฟัน กระดูก เข่า โรคเกาต์ ระบบเส้นประสาท อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ แล้วก็ทุกคนอาจจะมีการตรวจสุขภาพประจำปีอยู่ใช่ไหม ถ้าใครไม่มีลองไปตรวจดู ถ้าเราดูว่า ให้ดูสัญญาณคือน้ำตาลกับไขมันเนี่ย ถ้าสูงอ่ะ ทุกคนต้องออกกำลังกาย เอาที่คุณชอบก็ได้ ออกแบบไหนก็ได้ คือให้น้ำตาลกับไขมันน่ะลง แต่นะแนะนำว่าเป็นการเดินวันละห้ากิโลสักหกเดือนนะ ต้องไปทดลองดูนะคะ ถ้าปรากฏว่าลงเนี่ย ก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้ เพราะว่าทุกคนน่ะ อีกหน่อยจะเข้าสังคมผู้สูงอายุ จะต้องทำให้ร่างกายแข็งแรง ไปไหนมาไหนจะได้คล่องตัว ส่วนคนที่น้ำตาลไขมันปกติก็อย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะ สุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรงด้วย แล้วก็เตือนเรื่องการไปดูหมอ นี่คือพูดง่ายๆเลย ชาวราศีกันน่ะ คิดว่าในช่วงต้องมีการไปดูหมอเกิดขึ้นแน่ๆ อันเนี้ยไปได้ แต่ขอให้ไปอย่างมีสติ ถ้าเราไปแล้วอ่ะ แนวโน้มว่าจะมีทำให้เราเสียเงินมากขึ้นน่ะ อันนี้ไม่ใช่นะ นะแนะนำว่าถ้าคุณมีอะไรไม่สบายใจหรือเกิดปัญหาอะไรขึ้น คุณไปวัดไปถวายสังฆทานก็ได้ หรือไปปฏิบัติธรรมก็ได้ จะสามวันห้าวันก็ว่ากันไปตามที่คุณสะดวก กลับไปไหว้พ่อแม่คุณเองเนี่ย ขอพรท่าน ล้างเท้าท่าน นำน้ำล้างเท้ามาอาบ หรือปู่ย่าตายายคุณก็ได้ที่เลี้ยงคุณมาตั้งแต่เล็กอะผ้าถุงแม่คุณนะคะ ครอบตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า แล้วก็สิ่งที่ใกล้ตัวทุกคนเลย การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ อันนี้ก็ช่วยได้ แต่ต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติ ถ้าแนะนำแนะนำเรื่องของการนั่งสมาธินะ แต่นะคุณว่าแต่ละคนเนี่ยเคยนั่งแบบไหน แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยเนี่ย นะแนะนำว่าอย่างสายน้าที่น้าเรียนมาเนี่ย จะมีการเดินจงกรมเพื่อเคลียร์ให้อารมณ์ตัวเองอะไอ้พวกความคิดต่างๆอะไรสิ่งที่ติดในหัวออกไปก่อน แล้วก็มานั่งสมาธิ แล้วก็ ให้กำหนดพุทโธ การกำหนดพุทโธเนี่ย ให้กำหนดไว้ที่อวัยวะสามส่วน คือ มีหนึ่ง หน้าผาก สอง หัวใจ สาม ท้อง เลือกอวัยวะส่วนไหนก็ได้ที่ทุกคนชอบ ให้กำหนดพุทโธไปเรื่อยไปเรื่อยๆ เหมือนการหยอดกระปุกออมสิน ถ้าคุณทำได้ทุกวัน วันละนิดวันละหน่อยวันนิดหน่อยเนี่ย และสิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถที่ช่วยคุณได้โดยอัตโนมัติ เวลาที่คุณเกิดปัญหาต่างๆเนี่ย จะมาช่วยคุณแบบไหนเนี่ย ทุกคนน่ะจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง ว่าช่วยได้หรือเปล่า อันนี้นะก็ฝากไว้นะคะ และสุดท้ายนะก็มองว่าชีวิตเนี่ยคือการเดินทาง ถนนของทุกคนนะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้เต็มที่ ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุดนะคะ ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหนทุกคนรอด ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาหาตัวบุคคลเนี่ยเป็นแบบทดสอบนะคะ ถ้าคุณผ่านกันได้เนี่ยจะเป็นการพัฒนาตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะทำให้คุณเนี่ย แกร่งขึ้น เก่งขึ้น ใจก็แกร่ง ขอฝากทุกคนน่ะจงรักษาศีล สวดมนต์ นั่งสมาธิ ตามเวลาที่คุณสะดวก จะช่วยคุณมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปกัน ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ